ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วกดแชร์ให้อาจารย์และน้องๆทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้เผื่อเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้ง
ธูปมหาเสน่ห์มหามงคลและมหาเศรษฐีของอาจารย์จักษุทิพย์ได้ผ่านการทำพิธีมาเรียบร้อยแล้ว ใช้จุดเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและควรเก็บธูปไว้ที่สูง
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์ ในเดือนธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้อาจารย์เลือกไพ่ให้3ใบนะ เดี๋ยวดูกัน โอ้ คนที่เกิดวันศุกร์เศียรของคุณนะคะ ได้เศียรพระราหู นะคะ อยากจะยกเศียรจริงๆมาให้จังเลย แต่ว่า อยู่ตรงมุมไหนก็ไม่รู้เศียรเยอะมากเป็นร้อยๆเศียร หยิบยาก เดี๋ยววันหลังจะเอาลงมาโชว์เลยนะคะ อันนี้เป็นเศียรปู่ตาไฟ แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของพระพรหมนะคะ หยิบยากเศียรอยู่บนชั้นหยิบยากมาก เศียรพระฤาษีตาไฟนี่นะคะ อยู่ที่ไพ่ใบกลางอาจารย์ตีความหมายว่าเนี่ยแหละ ก็คือตัวตนของคุณเนี่ยภายในเดือนธันวาคมของคุณจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ หรือว่าท่านน่ะจะคุ้มครองเราเป็นลักษณะแบบนี้คืออะไร คนที่เกิดวันศุกร์ อาจจะเกิดอารมณ์หงุดหงิด ขี้โมโห อะไรก็ไม่ถูกใจ เคยกินกับข้าวที่ภรรยาทำให้รสชาติแบบนี้ก็อาจจะบอกว่าไม่อร่อย ก็อาจจะแบบขี้โมโหนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย อู้จุกจิกจุกจิก งานก็บางทีลูกน้องเคยทำให้แบบเนี้ย แต่พอส่งมา อ้าว ทำไมมันไม่ใช่อีกแล้ว แบบบางทีหงุดหงิด แล้วก็บางทีอาจจะแบบพูดจาน้ำเสียงอาจจะแข็งกระด้างรุนแรงเงี้ย จะทำให้คนรอบข้างอ่ะ เขาเข้าใจเราผิดได้ แต่จริงไม่มีอะไรหรอก จะเป็นแค่ช่วงเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น พยายามนะคะ ภาวนาเยอะๆ เพื่อที่จะให้คำภาวนาของเราไม่ว่าจะพุทโธหรืออนิจจังทุกขังอนัตตา หรือจะพุทธังสรณังคัจฉามิอะไรก็ได้ ให้ไปคุมจิตของเรานะคะ ตรงเนี้ยจะช่วยระงับอารมณ์ขุ่นมัว หรืออารมณ์ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด โมโหร้ายของเรามันจะครอบได้หมดเลยนะคะ แล้วจะทำให้คนรู้สึกใจเย็นลงและอะไรอะไร คนรอบข้างเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ให้คนวันศุกร์ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้อารมณ์จะฉุนเฉียวแบบที่อาจารย์บอกเลย เพราะว่าถ้าไม่หยุดนะคะ มันก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทเพราะคุณได้เศียรพระราหูมาแล้วนะคะ เศียรแห่งการลบลาฆ่าฟันทะเลาะวิวาทให้คนวันศุกร์ใจเย็นๆและทำตามแบบที่อาจารย์บอกนะคะ มันจะลดในเรื่องของอารมณ์ได้มากนะคะ แล้วก็การทะเลาะวิวาทนั้นก็จะเบาลง แล้วสุขภาพเราก็จะดีขึ้น เพราะว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้บางทีนะ ไมเกรนขึ้น ความดันขึ้น น้ำตาลขึ้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นไปเลยจุกจิกจุกจิกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เอาภาวนาควบคุมอารมณ์ตัวเองเข้าไว้นะคะ แล้วปัญหาทุกอย่างจะไม่เกิดนี่คือการแก้ปัญหานะคะ เพราะว่าบางทีเราภาวนาพุทโธพุทโธในใจเราเนี่ยนะ ตั้งแต่ตื่นเช้ายันนอนเนี่ยนะ คุณจะขับรถ คุณจะทำงาน คุณจะเขียนหนังสือภาวนาไปเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้เราเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากพูดเลย คำว่าพุทโธเนี่ยจะเหมือนเป็นซิปเลยนะคะ ลูดปากเราสนิทเลยใครจะบ่นใครจะว่าอะไรเรายังไงนะคะ เราก็ยิ้มได้นะคะ ไม่ใช่เราบ้านะคะ แต่ว่าเรามีภาวนาพุทโธอยู่ในใจไงนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยยิ้มได้ หัวใจเรายิ้มได้ เพราะนั้นสายตาเราก็ยิ้มแม้กระทั่งว่าเราจะโดนพ่อแม่ดุโดนเจ้านายตำหนิอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็หัวใจเราจะยิ้ม เพราะฉะนั้นสีหน้าสายตาเราก็ยิ้มไปด้วยนะคะ นั่นแหละให้ทำไว้นะคะ แล้วก็จะระงับตรงนี้ ระงับเหตุตรงนี้ได้ดีนะ เราให้พยายามถือศีลเข้าไว้นะคะนะ เพราะคุณได้เศียรพระพรหมด้วย เขาบอกเลยว่าอย่าพูดจาเพ้อเจ้อนะ อย่าพูดจาสอดเสียด แล้วเราก็เป็นเนี่ยในเดือนนี้มันจะปะทะกับเรื่องอารมณ์ไง แล้วคำพูดมันจะเริ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวจะโดนตัดเศียรที่5เหมือนเศียรพระพรหมนะ ถ้าไม่ทำตามอาจารย์บอกไม่รู้ด้วยนะคะ มีนะอาจจะโดนตำหนิได้ ทีนี้เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะคะ คนวันศุกร์เนี่ย มันก็ยัง perfect อยู่นะคะ ยกเว้นเรื่องอารมณ์อย่างเดียวที่อยากเตือนนอกนั้นดีอยู่แล้วนะคะ ให้พยายามถือศีลเยอะๆนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญนั่งสมาธิมากๆ แล้วเรื่องพวกนี้ความวุ่นวายในยุ่งเหยิงในใจเราอ่ะจะหายไป ทีนี้อีกเรื่องนึงที่อยากเตือนก็คือคนวันศุกร์อย่าติดเพื่อนมากนะคะ อย่าเที่ยวมาก ลดกิจกรรมลดอะไรนะ เพราะว่าคุณได้เศียรพระราหูนะ มันเป็นเศียรแห่งความลุ่มหลงอะ ความลุ่มหลงอะไรต่างๆนานาบางทีเราติดเพื่อนมาก ติดเกมมากไป ติดการพนันมากไปอะไรเงี้ย คือเหมือนจิตใจมันอ่อนไหวไง มันไปง่าย บางทีเพื่อนมาชวนไปกินเหล้าเพื่อนอะไร มันหยุดไม่ได้ไง ทีเนี้ย จิตใจมันไปหมกมุ่นอยู่แบบนั้นนะคะ มันทำให้เราไปแล้วก็ตอนนี้ก็อยากให้แบบห่างๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าโควิดก็ยังระบาดเยอะอยู่นะคะ ไม่ใช่ลดลงไปเลยนะ ก็ยังตายอยู่เยอะอยู่นะคะ ติดเชื้อก็ยังเยอะอยู่นะ ก็ ให้เบาๆตรงนี้นิดนึงนะคะ แค่นั้นเองที่อาจารย์ที่อยากจะเตือนนะ ด้วยความเป็นห่วงว่าเสียงขึ้นมาแบบนี้ นอกนั้นยังโอเคอยู่นะคะ เรื่องเงินเรื่องทำมาหากินก็ยังไปได้อยู่นะ ห่วงในเรื่องที่บอกอย่างเดียวนะคะ อาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอให้คนวันศุกร์เนี่ยระวังเนื้อระวังตัวให้ดีๆ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้ได้ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ